สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวในวงการ T-Pop นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆวง 4EVE กันอย่างเช่นเคยนะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ทุกๆผลงานหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะของวง 4EVE เนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องราวนะคะที่อยู่ในงานของ TikTok Award ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่แบบหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็น่าจะยังไม่ move on มากๆเลยกับความสวยครั้งนี้ของสาวๆ เพราะว่าแต่ละคนเรียกได้ว่าสวยกันแบบจัดเต็มมากๆเลย อันนี้หลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงกันอย่างเยอะจริงๆนะคะสำหรับลุคครั้งนี้ของสาวๆวง 4EVE นั่นเองนะคะ เหมือนว่าครั้งนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่ายอมใจในความช่างหน้าช่างผมนะคะ ของสาวๆวง 4EVE จริงๆ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีการเลือกชุดหรือว่าแต่งหน้าทำผมถ่ายรูปอะไรออกมาแล้วเนี่ย สาวๆก็คือแบบปังกันมากเลยได้รับคำชื่นชมนะคะ ในงานเนี่ยตลอดเลยนะคะ แล้วแฟนๆก็ต่างเอามาพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับงานในครั้งนี้เริ่มที่คนแรกนะคะที่ได้รับการพูดถึงเนี่ยก็เยอะเหมือนกันเลยนะคะสำหรับแฮนนานั่นเองนะคะเพราะว่าครั้งนี้นะคะแฮนนาเองเนี่ยเธอก็มากับลุคที่แบบดูสวยหรูดูแพงมากๆนะคะ เป็นชุดออกสีชมพูประมาณนี้นะคะ ก็คือเหมือนว่าจะเป็นโทนแบบชมพูกับดำนะคะ ครั้งนี้โดยครั้งนี้นะคะแฮนนาเธอก็แบบว่าดูสวยดูหรูมากๆกับลุคนี้นะคะ ที่เราเนี่ยนานๆทีได้เห็นเธอมาในสไตล์นี้ก็คือแบบดูสวยสะกดจริงๆนะคะ อันนี้หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับพันนั่นเองก็คือครั้งนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าพันเนี่ยเธอก็มีการทำผมสีแดงนะคะสำหรับการ comeback ในครั้งนี้ โดยในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็มากับชุดสีดำแล้วก็แบบว่ามี detail ที่รองเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่พันใส่ออกมาแล้วก็สวยมากๆเลยหลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับพันในลุคนี้เนี่ยก็เยอะมากๆเหมือนกัน ส่วนน้องเล็กของเรานะคะ อย่างอาอายครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าชุดของเธอเนี่ยก็คือมีลูกเล่นเป็นแบบลูกไม้มาในสีชมพูประมาณนี้นะคะ ก็คือมีความแบบว่าน่าสนใจแล้วก็น่าค้นหามากๆบวกกับทรงผมของเธออะไรประมาณนี้นะคะ หลายๆคนก็ต่างมีการแซวกันว่าลุคนี้เนี่ยเธอเหมือนนักแสดงชาวจีนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่เธอเนี่ยถูกพูดถึงนะคะ รวมทั้งตาออมเองด้วยนะคะ ครั้งนี้ตาออมเธอก็มากับลุคผมหน้าม้าที่แบบว่าด้วยความที่หน้าเก๋แล้วก็ไม่ว่าจะโพสท่าอะไรเนี่ยเธอก็ดูแบบว่าน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะคะ ครั้งนี้ก็มากับชุดเกาะอกสีดำนะคะ มากับความแบบว่า น้อยๆแต่ว่าดูเก๋มากๆเลยนั่นเองนะคะสำหรับตาออมนั่นเองส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับไมค์ครั้งนี้นะคะไมค์เธอก็เรียกได้ว่ามากับลุคแบบว่าเรียบหรูแบบเก๋มากๆเลยนะคะก็ตามสไตล์ของไมค์นั่นเองนะคะนิ่งๆแบบดูแพงดูหรูประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่เธอเนี่ยนะคะก็แบบดูสวยงามมากๆแล้วก็ดูสง่าจริงๆแล้วก็สำหรับโจรินเองนะคะครั้งนี้โจรินก็มากับชุดที่แบบว่าเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าเดทยาวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ปล่อยผมธรรมดาแต่ว่าก็คือดูชิคตามสไตล์ของโจรินจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เธอแบบ inner ดีมากๆไม่ว่าจะถ่ายภาพหรืออะไรออกมาเนี่ยก็ดูดีจริงๆส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆเลยนั่นก็คือฝ้ายนั่นเองโดยงานครั้งนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงว่าฝ้ายเนี่ยเธอสวยจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุดที่ใส่หรือว่าการแต่งหน้าทำผมนะคะบวกกับการถ่ายภาพอะไรต่างๆออกมาครั้งนี้ลุคของเธอเนี่ยแบบดูสวยจริงๆนะคะกับชุดที่เป็นเหมือนลูกไม้สีดำอะไรประมาณนี้นะคะที่เธอเนี่ยได้มีการใส่ไปร่วมงานนั่นเองนะคะและเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นลุคของสาวๆนะคะที่แบบว่าหลายๆคนก็ยังมีการพูดถึงยังไม่ move on กันเลยสำหรับลุคในครั้งนี้ของสาวๆวง 4EVE นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ